ใช่คุณหรือเปล่า ผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ แต่เพราะเหตุใดญาณหยั่งรู้นั้นจึงเสื่อมถอยลงไป สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวธรรมะคำสอนดีๆ จากครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ การหยั่งรู้ในอดีตหรืออนาคตได้ เป็นความสามารถเฉพาะตัว อันเป็นผลจากการที่บุคคลนั้นในอดีตชาติ เคยบำเพ็ญญาณสมาบัติมาก่อน เมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบัน หากบุคคลนั้นได้มีโอกาสเจริญสมาธิต่อไป มีเหตุปัจจัยบางอย่างเกื้อหนุน ให้เกิดความพร้อมและเหมาะสม ก็ย่อมสามารถมองเห็นอดีตหรืออนาคตได้ ท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า อภิญญาจิต การที่มีบุคคลซึ่งอยู่ในวงสังคมชั้นสูง มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความทันสมัย และเจริญด้วยวัตถุ ทั้งๆที่หลายท่านอยู่ในวัยหนุ่มสาว และเป็นคนสมัยใหม่ ไม่น่าจะทำอะไรที่สวนทางกับวิทยาศาสตร์ หรือความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไป แต่กลับสามารถหยั่งรู้ในสิ่งที่เหนือวิสัยของคนธรรมดา ซึ่งเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าท่านเหล่านั้นเคยเป็นนักบวช ประพฤติพรหมจรรย์ และได้เคยบำเพ็ญจิต จนได้อภิญญามาตั้งแต่อดีตชาติ สิ่งเหล่านี้จึงติดตัวมา แม้ว่าชาติปัจจุบันจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสมัยใหม่ ไม่ได้บำเพ็ญชีวิตวิเวกสันโดษโดยฐานะนักบวช เหมือนชาติที่แล้วก็ตาม บางคนสมัยอดีตในชาติก่อนเคยเป็นนักบวช ใช้ชีวิตบำเพ็ญสมาธิอยู่ตามลำพัง ไม่ได้ทักทายพูดจาสมาคมกับผู้คนในสังคมตลอดชาตินั้น ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีลาภสักการะ ไม่มีใครเห็นคุณค่า หรือยกย่องบูชา เพราะมุ่งการบำเพ็ญภาวนา เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ครั้นอย่างไปในอนาคตข้างหน้า มองเห็นว่ามนุษย์ในยุคต่อไปจะพากันประมาทในศีลธรรม และลุ่มหลงในกิเลสกันมาก จะต้องประสบกับภัยพิบัตินานา จึงอธิษฐานไปเกิดในวงสังคมทันสมัย เพื่อจะได้สื่อสารกับผู้คนเหล่านั้นได้ง่าย เพราะมีสังคมระดับเดียวกัน มีปริญญาหรือการศึกษาระดับเดียวกัน จึงทำให้บุคคลนั้นมีอภิญญาจิต เมื่อถึงเวลาเพื่อจะได้ตักเตือนผู้คนที่เกิดมาในยุคสมัยใหม่ ให้พากันเร่งรีบบำเพ็ญรักษาศีลห้า เพื่อจะได้รอดพ้นจากภัยพิบัติ ชาติที่แล้วเขาหรือเธอเป็นนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์มีชีวิตอยู่อย่างหลีกเร้นและเงียบสงบไม่มีใครรู้จักแต่เกิดมาชาตินี้เขาหรือเธอมีชีวิตอย่างทันสมัยสิ่งที่เคยบำเพ็ญมาทำให้บางคนกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศไทยหากเขาและเธอไม่ประมาทมัวเพลิดเพลินในชื่อเสียงแล้วรีบบำเพ็ญต่อไปเขาหรือเธอจะทำประโยชน์ได้อย่างยิ่งใหญ่กว่านี้หลายคนที่ได้ฟังเรื่องนี้อยู่ก็อาจจะเป็นผู้หนึ่งที่เคยบำเพ็ญสิ่งเหล่านี้มาก่อนแต่เพราะปล่อยชีวิตหมกมุ่นอยู่กับนิวรณ์ภาระครอบครัวหรืออาชีพการงานเหมือนเพชรจมอยู่ในตมจึงทำให้ท่านทั้งหลายไม่สามารถรู้เห็นสิ่งใดเหมือนผู้ที่ออกสื่อจนมีชื่อเสียงเหล่านั้น การรู้เห็นอดีตหรืออนาคตเพราะอำนาจอภิญญาจิตที่ติดตัวมาจะเสื่อมไปได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นแต่งงานหรือไม่อาจรักษาพรหมจรรย์ต่อไปได้ในชาตินี้เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่าการบำเพ็ญญาณสมาบัติเพื่อให้เกิดอภิญญาจิตต้องเว้นขาดจากการมีคู่ครองหรือต้องประพฤติพรหมจรรย์เพราะจะต้องบำเพ็ญสมาธิตามขั้นตอนอย่างอุกฤษจนบรรลุจตุตถญาณอันเป็นบาทฐานแห่งอภิญญาให้ได้เสียก่อนโดยเหตุนี้ผู้ที่ท่านมีคู่ครองก่อนจะบรรลุอภิญญาจิตจึงมักมีเหตุให้ต้องพลัดพรากหรือป่วยหนักจนเกี่ยวข้องกับคู่ครองของตนไม่ได้เสียก่อนจึงทำให้มีอภิญญาจิตเกิดขึ้นมาโดยเหตุนี้จึงย้ำกับท่านทั้งหลายตลอดมาว่าส่วนการเจริญอริยมรรคหรือเจริญสติสมาธิภาวนาเพื่อการไปสู่มรรคผลหรือบรรลุโสดาบันไม่ต้องทำแบบนั้นก็สามารถปฏิบัติได้ยิ่งบุคคลใดมีคู่ครองหรือมีภาระครอบครัวอยู่แล้วสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตามหลักทานศีลภาวนาแม้แต่หลวงปู่มั่นท่านก็ย้ำว่าทานศีลภาวนาคือรากแก้วของความเป็นมนุษย์ ซึ่งการภาวนาในที่นี้ก็คือการเจริญสติดำรงจิตให้อยู่ในคันลองของกุศลพูดง่ายๆก็คือให้คิดแต่ในสิ่งที่ทำให้เกิดกุศลจิตคิดแต่ในสิ่งที่ดีคิดในแง่ดีหรือในแง่บวกอันจะทำให้เกิดกำลังใจและเกิดความร่มเย็นในจิตเพราะชีวิตของฆราวาสทั่วไปต้องประกอบอาชีพการงานต้องมีสมาธิที่ใช้ในการดำเนินชีวิตประกอบกิจทำการงานไม่ใช่สมาธิแบบนักพรตนักบวชที่ทรงฌานเพราะท่านไม่มีอาชีพและภาระครอบครัว ฆราวาสผู้ครองเรือนต้องปฏิบัติตามหลักทาน ศีล ภาวนา ชีวิตจึงมีความสุข การปฏิบัติธรรมจึงจะไม่มีการขัดแย้งกับการใช้ชีวิตตามความเป็นจริง ไม่ต้องเว้นขาดจากกาม เพียงยินดีพอใจแต่ในคู่ครองของตน และดำรงตนอยู่ในศีลห้า ชีวิตก็จะมีความอบอุ่นร่มเย็นแล้ว ส่วนบรรพชิตหรือนักบวช ท่านให้ปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา เพราะชีวิตนักบวชไม่มีภาระในการประกอบอาชีพ และดูแลครอบครัว ซึ่งเมื่อดำรงตนตามพระวินัย มีศีลบริสุทธิ์ก็จะเกิดสมาธิ เมื่อมีสมาธิก็จะเกิดปัญญา การปฏิบัติธรรมของพระกับของโยมจึงต่างกันตรงนี้ เนื่องจากมีเพศและการดำเนินชีวิตในชีวิตจริงแตกต่างกัน ฆราวาสที่รู้จักสละวัตถุทานด้วยศรัทธาจนเป็นนิสัย จึงมีจิตผ่องใสและมีใจกล้าหาญองอาจ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ชีวิตครอบครัวก็จะอบอุ่นร่มเย็น บุตรหลานจะเคารพเชื่อฟัง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน และไม่เอารัดเอาเปรียบกัน เพราะเห็นตัวอย่างจากการรู้จักเสียสละภายในครอบครัว จนซึมซับกลายเป็นอุปนิสัย หากออกบวชก็จะเป็นผู้มีลาภสักการะไม่ขาด ต่างจากผู้อื่น แม้ไม่ปรารถนาไม่ต้องการ เขาก็ยังตั้งใจนำมาถวาย อันเป็นผลจากทานบารมีที่ทำไว้ ขอย้อนกลับไปกล่าวถึงเรื่องการเป็นผู้มีญาณหยั่งรู้อนาคต ซึ่งมักปรากฏในข่าวในโทรทัศน์ หรือสื่อต่างๆอยู่บ่อยๆ ตามที่เกริ่นไว้ตอนต้นอีกสักเล็กน้อย การที่ท่านเหล่านั้นกล้าปรากฏตัวต่อสาธารณะ พูดหรือทำนายในสิ่งที่ตนรู้เห็นด้วยความจริงใจ เห็นอย่างไรก็พูด และอธิบายไปตามที่ตนทราบอย่างซื่อตรงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไร เพราะการมีญาณวิเศษ หรือญาณหยั่งรู้อดีตอนาคต พระพุทธองค์ทรงห้าม แต่พระภิกษุไม่ได้แสดงฤทธิ์หรืออวดอุตริมนุสธรรม ทรงให้ก้าวข้ามสิ่งนี้ไปเสีย เพราะทำให้เนิ่นช้าต่อมรรคผล ส่วนฆราวาสหรือโยคีฤาษีนักพรตทั้งหลายนั้น ย่อมสามารถทำได้ หากมีจิตเมตตามุ่งความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ เพื่อให้พากันหมั่นประพฤติธรรมและรักษาศีลห้า จะได้รอดพ้นจากอบายภูมิ และภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง ซึ่งจะเกิดเมื่อคนส่วนใหญ่มีความประมาท การเตือนแต่ละครั้ง ผู้คนก็จะเกิดสติขึ้นครั้งหนึ่ง ภัยพิบัติก็ยังไม่เกิดขึ้น เพราะพลังศีลและพลังสติของมนุษย์ได้รวมกันเป็นพลังประคองไว้ แต่เมื่อใดมนุษย์ส่วนใหญ่พากันประมาทหรือเผลอสติในคราวใด สิ่งต่างๆ ไม่ว่าน้ำท่วมครั้งใหญ่ แผ่นดินไหว หรือสึนามิก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น เรื่องภัยพิบัตินี้ทางวิทยาศาสตร์ก็จะอธิบายอีกแง่หนึ่ง แต่จริงๆแล้วภัยพิบัติทั้งปวงที่อธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นจะเกิดจากการผิดศีลธรรมของมนุษย์เสียก่อน จึงส่งผลให้เกิดอนุภาค รังสี สนามแม่เหล็ก ด้านทำลายในจักรวาล เพราะพลังจิตในด้านร้าย หรือด้านมืดมีมากเกินไป จะส่งผลในด้านวิบัติหรือการทำลายต่อโลกใบนี้ และจักรวาลในกาลต่อไป การหยั่งรู้ในอดีตและอนาคต เป็นความสามารถของผู้ที่บำเพ็ญญาณสมาบัติได้ถึงขั้นจตุตถญาณหรือญาณที่สี่เป็นบาทฐาน แล้วจึงใช้ญาณที่สี่ฝึกอภิญญาจิตต่อไป การฝึกให้มีอิทธิฤทธิ์เช่นนี้ ต้องสละโลกิยวิสัย และต้องเพ่งกสิณให้เป็นวสี คือให้เชี่ยวชาญตามสูตรส่วนผู้ที่ท่านมีอภิญญาจิตตั้งแต่อยู่ในวัยเด็กหรือยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว โดยที่ยังไม่ได้ฝึกสมาธิอะไรมากมายนัก บางคนเพียงมีโอกาสได้นั่งสมาธิ จิตยังลงสู่ความสงบครู่เดียวก็เห็นอดีตอนาคตได้ เป็นเพราะท่านเหล่านั้นในอดีตชาติเคยเป็นนักบวชผู้เคร่งครัด ตลอดชีวิตอยู่กับความวิเวกสันโดษ บำเพ็ญพรตมาจนแก่กล้า มีอภิญญาจิตมาก่อน เมื่อมาเกิดใหม่ในชาติปัจจุบัน จิตจะยังสงบและผ่องใส มีความละอายในเรื่องเพศสูงยิ่ง หรือไม่ยินดีในเพศตรงข้าม อย่างที่คนวัยเดียวกันจะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องใหญ่ จิตใจจะไม่คุ้นกับโลกีเหมือนคนทั่วไป จะไม่คิดเรื่องการมีคู่ครอง หรือการแต่งงาน เนื่องจากในอดีตเคยชินกับการทรงฌานและห่างไกลจากกามคุณแต่ถ้าประมาทในชีวิตนี้ มัวไปเอาใจชาวโลก และเพลิดเพลินกับการรู้เห็น หรือให้คำทำนาย ก็จะมีโอกาสพลาดตกลงไปสู่การมีครอบครัวได้ แล้วอภิญญาจิตที่เคยมีก็จะเสื่อมไป นี่แหละคือโทษของวัฏสงสาร หรือการเวียนเกิดเวียนตาย ครูบาอาจารย์บางองค์บางท่าน เห็นบุรุษบางคนพาภรรยาแสนสวยมากราบท่านอยากรู้ว่าในอดีตชาติ เจ้าคนนี้เคยบวชเป็นพระแท้ๆ แต่มาชาตินี้ถูกวัวเขาอ่อนขวิดจนสิ้นใจ แล้วเสือปากแดงฆ่าไปกินก่อนแล้วหรือนี่ ก่อนจะพากันมาหาท่าน ท่านได้แต่ยิ้มยิ้ม เพราะไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน ถึงรู้ไปก็แค่นั้น สู้สอนให้เขาและภรรยาระลึกรู้ตัว มีสติ หมั่นสร้างกุศล และบำเพ็ญบารมี ในฐานะสามีภรรยาผู้มีศีล ย่อมเกิดประโยชน์กว่า บางคนสมัยก่อนตอนวัยต้นเคยเป็นหญิงเจ้าชู้ แต่ในบั้นปลายชีวิตมีเหตุให้เกิดความสลด จึงได้ออกบวชเป็นแม่ชี พอเกิดมาในชาตินี้เป็นคนสวย เป็นสตรีเสน่ห์แรง แต่ก็ต้องอาภัพรัก เนื่องจากมีวิบากกรรม ศีลข้อ3ที่เคยทำลายความรัก ทำลายครอบครัวของคนอื่นมาก่อน ชาตินี้เป็นผู้หญิงสมัยใหม่ทันสมัย มีความมั่นใจในตัวเองสูง เต็มเปี่ยมด้วยความสามารถ จะไปทิศใดก็มักมีบุรุษให้ความสนใจอยู่ไม่ขาด แต่ในอดีตชาติ เธอคือแม่ชีที่บวชเพราะความสลดและสะเทือนใจในเหตุการณ์บางอย่าง มีชีวิตอยู่ในกระท่อมซอมซ่อ หลังเล็กๆ ใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงา อยู่ในอารามจนตลอดชีวิต แต่มาชาตินี้กลายเป็นคนเด่นในวงสังคม แม้ครูบาอาจารย์ท่านจะรู้อย่างนี้ ท่านก็ได้แต่วางจิตเป็นอุเบกขา เพราะทุกชีวิตที่เกิดมาล้วนเป็นไปตามกรรม ไม่จำเป็นอะไรต้องไปบอกให้เขารู้กรรมในอดีต อย่างนี้ก็มี การมีญาณหยั่งรู้เช่นนี้พูดเป็นภาษาบาลีท่านเรียกว่า ทิพจักขุ แต่มักเรียกว่าทิพยจักขุ คือตาทิพย์จัดเป็นอภิญญาจิตประเภทหนึ่งในบรรดาอภิญญาหก บางคนบำเพ็ญกรรมฐานแล้วก็เกิดขึ้นมา บางคนก็เกิดขึ้นมาเอง เนื่องจากเป็นของเก่า เป็นตบะบารมีที่เคยบำเพ็ญมา จนเชี่ยวชาญมาแต่อดีตชาติ เมื่อออกบวชหรือจิตเกิดความสงบก็จะบังเกิดขึ้นมา เป็นสิ่งหนึ่งที่มีจริงในพระพุทธศาสนา นับเป็นคุณวิเศษอันเป็นบารมีเฉพาะตน แม้พระอรหันต์ก็ไม่ได้มีคุณวิเศษเช่นนี้กันทุกองค์ จะมีเฉพาะพระอรหันต์ที่เป็นวิชาสามหรืออภิญญาหกขึ้นไปเท่านั้น ในขณะเดียวกันบางคนที่มีคุณวิเศษเช่นนี้นั้น ดวงจิตภายในก็ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล ยังเป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดา สามารถเสื่อมไปได้ และส่วนใหญ่มักเป็นเช่นนั้น เหตุที่พระพุทธองค์ทรงห้ามพระภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมไว้ แม้ว่าจะมีอยู่จริง ก็เพื่อป้องกันมิให้พระภิกษุปุถุชน ถือโอกาสใช้การแสดงฤทธิ์เพื่อแสวงหาลาภสักการะ ความเลื่อมใส หรือแสวงหาบริวารหาพวกพ้อง จะเกิดการกดขี่เบียดเบียน พระอริยบุคคลผู้บริสุทธิ์ได้ ป้องกันมิให้ปุถุชนคนทั่วไป คิดปรามาสลบหลู่ล่วงเกินพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันบุคคลขึ้นไป ที่ท่านไม่แสดงฤทธิ์หรือแสดงฤทธิ์ไม่ได้ เพราะแม้แต่พระอรหันต์ผู้ทรงภูมิธรรมอันสูงสุดนั้น ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถแสดงฤทธิ์ได้ เหมือนปุถุชนเหล่านั้น เพราะท่านไม่ได้บำเพ็ญญาณสมาบัติมาจนเชี่ยวชาญ ก่อนจิตจะบรรลุพระอรหัตผล จนสิ้นอาสวะกิเลสทั้งปวง จึงทรงมีพระประสงค์ให้พระภิกษุและพุทธบริษัทยกย่องพระธรรมคำสอนให้อยู่ในฐานะอันสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดทรงมุ่งหมายให้ยกย่องสรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการแสดงธรรมให้เหนือกว่าปาฏิหาริย์หรือการแสดงอิทธิฤทธิ์ทั้งปวงตลอดมา สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ